โอเคครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Plato Farm ทุกคนครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมา ลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับว่าลงทุนเท่าไหร่แล้วผลตอบแทนจะเป็นยังไงนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมมีแปลงทั้งหมด 4 แปลงเนาะผมซื้อมาในราคาประมาณ 7 ดอลลาร์แล้วกันเนาะ7 3 21 7 ประมาณ 28 ดอลลาร์แล้วนะครับ ในตัวเกมเนี่ยเราก็จะต้องทำการปลูกไอ้พืชตรงนี้นะ ผมปลูกได้ 3 อันละ เหลือข้าวโพดที่ยังปลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องอัพเลเวลก่อนให้เป็นเลเวล 5 แล้วจะปลูกข้าวโพดได้นะฮะ ตอนที่เราปลูกเนี่ยผมซื้อไอ้ตัวเมล็ดตรงนี้มาราคาประมาณ 0.03 ดอลลาร์นะครับ หรือว่าประมาณ 750 มาร์กเนาะ ทีนี้เนี่ย ผม ในตัวเกมเนี่ยเรา earn ยังไงได้บ้าง เวลาที่เราปลูกเสร็จนะครับ เราจะต้องมาดูที่ quest ครับ ใน quest เนี่ยมันก็จะมีแต่ละวันมันจะมีบอกเนาะว่า ในออเดอร์เนี่ย มันต้องการอะไรบ้าง อย่างอันเนี้ยเขาต้องการ ข้าว 5 ต้นเนาะ แล้วก็ต้องการไข่ 2 ฟอง แล้วก็ไข่ 1 ฟอง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็กดทิ้งตรงนี้เลย สมมุติผมกด quest ตรงนี้ทิ้งเนาะ ไข่ 2 ฟองผมไม่มี ทิ้งไปเลย มันก็จะรออีกประมาณ 60 นาที quest ใหม่มันก็จะขึ้นมานะครับ ใน quest นี้ผมต้องการต้นข้าวอีก 1 ต้นเนาะ ผมก็ต้องปลูกต้นข้าวอีก 1 ต้นเพื่อเอามาส่ง quest ก็จะได้ เหรียญมาร์ค 1,500 เหรียญนะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัว NPC ครับ เดินมาหาเราในทุกวัน แต่ไม่รู้ว่าจะมีตอนไหนบ้างเนาะ มันจะมีตัวเด็ก ไอตัวนี้นะ ตัวนี้เขาก็ต้องการไข่ 5 ใบ ก็จะได้เหรียญมาร์ค 2,665 เหรียญเนาะ ผมก็ยังไม่มีนะฮะ ส่วนไอ้ตัวนี้ตัวเพโตของเราเนี่ยต้องการแครอท 8 อัน ผมมีอยู่ 12 อันนะครับ ก็จะได้ เหรียญเพโตไม่ใช่สิ เหรียญมาร์คมา 6,464 เหรียญนะฮะ ผมก็กดไปเลย yes here you are ผมมีอยู่ 12 ต้นเนาะ ผมซื้อมาในราคา 0.03 นะครับ 0.03 เดี๋ยวเราไปดูราคาในตลาดนะตอนนี้ดีกว่า ในตอนนี้เนี่ย ในตลาดไม่มีแครอทขายเลยนะ ส่วนตัว seed เนี่ย ผมซื้อแครอทมาประมาณ 0.03 ตอนนี้มันไม่มีนะ อันนี้ 0.05 โอเค อันนี้ 0.03 949 มาร์กเนี่ย ผมซื้อไม่ถึงนะ ผมซื้อมาประมาณ 700 เนี่ย 700 มาร์กนะครับ ถ้าเกิดไอ้ตัว NPC ตัวนี้มันต้องการ 8 อันนะครับ ผมซื้อมาในราคา 700 ทีนี้ถ้ารวมแล้ว 700 คูณ 8 ก็คือผมลงทุนเหรียญมาร์กไป 5,600 เนาะ แล้วผมก็จะได้ตอบแทนมา 6,400 นั่นคือผมจะได้กำไร 864 เหรียญนะ ผมก็โอเคลองส่งดูนะ Yes here you are กด โอ้โห แต่มันถูก อ๋อ โอเคครับ ในเกมนี้เนี่ย เขาจะแบ่งระบบ Economic เนาะ เวลาสมมุติเราขายเหรียญหรือว่าขายสินค้าได้ 100 บาทเนี่ย เราจะถูกหักไป 25% ก็คือถูกหักไป 25 บาทนะครับ เงินที่เราก็จะได้ก็คือ 75 บาท ทีนี้ อันเนี้ยผมถูกหักไป 1,616 มาร์กนะ ถือว่าผมขาดทุนเนาะ ก็คือ ผมลงทุนไปทั้งหมด 5,600 นะครับ ผมได้เหรียญมาทั้งหมด ลบ 1616 ผมได้เหรียญกลับมา 4,800 นะครับ ดังนั้น ผมขาดทุนไปเท่าไหร่เนี่ย ผมขาดทุนไป 752 มาร์กนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะได้มีอะไรมั่งเนี่ย ไม่มีนะ มีแต่เหรียญอย่างเดียวนะครับ โอเค ถือว่าขาดทุนไปแล้วกันนะครับ ต่อไปครับ ไอ้ตัว ผลผลิตที่เราปลูกมาเนี่ย นอกจากจะขายให้ NPC แล้ว เรายังเอามาขายได้ที่หน้าฟาร์มของเราด้วยนะครับ โดยหน้าฟาร์มของเราเนี่ยมันก็จะมีถาดขายตรงนี้ครับ โดยเราจะต้องเพิ่มเพื่อนนะ ยิ่งเพื่อนเยอะเท่าไหร่เราก็จะขายได้มากเท่านั้น ดังนั้นเพื่อนเราเนี่ยจะมีผลต่ออันนี้ด้วย เรามีเพื่อนเท่าไหร่ก็ add เพื่อนไปเลยนะฮะ แล้วเราก็สามารถไปซื้อไอ้ตัวผลผลิตจากฟาร์มของเพื่อนมาได้ด้วยนะ เอามาทำ quest นะครับ นี่เพื่อนก็จะมีขายอยู่นะครับ ต้นข้าวเท่าไหร่เนี่ย 10x เนาะ อันนี้ก็จะมีของขายด้วยนะ แล้วก็ดูของบ้านเพื่อนได้นะ ดูฟาร์มของเพื่อนได้เช่นเดียวกัน ฟาร์มของเพื่อนปลูกอะไรบ้างก็ไปดูได้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวกลับไปที่ฟาร์มตัวเองเนาะ ทีนี้ใน quest ของผมต้องการต้นข้าวอีก 1 ต้นเนาะ ผมก็จะปลูกพืชไปแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ผมซื้อมาในราคาประมาณ 700 มาร์กนะครับ 700 มาร์ก 75 35 ผมลงทุนไป 3,500 มาร์กนะครับ ได้กลับมา 1,500 ก็ขาดทุนไป 50% เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเล่นแล้วมันคุ้มทุนหรือเปล่านะ โอเคครับ ในส่วนของคนนี้นะครับ ของผมไม่มีไข่ไก่ ผมก็สามารถปฏิเสธเขาไปได้เนาะ กด no sorry ไปก็ได้นะฮะ โอเคครับ ระหว่างรอไอ้ตัวต้นข้าวโตเนาะ ทีนี้ผมอยากจะซื้อไข่ไก่นะฮะ เอามาทำ quest แล้วกันนะครับ ไม่สนราคาเนาะ ขาดทุนไม่เป็นไร ผมก็จะไปดูที่ร้านเพื่อน ก่อนอื่นผมต้องเพิ่มเหรียญเข้ามาในกระเป๋าผมก่อนนะ ก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับ เข้า My Wallet ครับ แล้วก็ Mark Transfer ตัว Mark เนี่ยผมซื้อไว้แล้วนะฮะ ที่เว็บ MDEX เนาะ ผมจะ transfer เข้ามาสัก 100,000 มาร์กแล้วกัน รวยมากนะ มี 100,000 มาร์ก แล้วก็ใส่เหรียญเข้าไป ผมมีอยู่ 200,000 นะ กด transfer โอเค แล้วก็ใส่ตัว password ไปนะ โอเคครับ ผมก็ transfer เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะเข้ามาที่กระเป๋าของผม 100,000 มาร์กนะ ทีนี้เราไปช็อปกันครับ เมื่อกี้ผมไปช็อปมาเนาะ สามารถเลือกดูที่ World ได้นะ ผมมีเพื่อนชื่อว่า Lucky โอเค คนนี้นะฮะ เขาขายไข่ไก่ถูกมากเลย อ้าว ไปแล้ว ไข่ไก่ ไม่ใช่นะ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ โอเคฮะ เพื่อนผมเขาถูกขายไปแล้วนะ ไข่ไก่ เพราะว่ามันขายอยู่ที่ 15,000 มาร์กเองถูกมาก ผมคงต้องไปหาใหม่แล้วแหละ มันคงไม่เจอไปแล้วนะฮะ ฟาร์มเขาใหญ่มากเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกลับมาที่ quest เราดีกว่านะฮะ ผมก็ปลูกเรียบร้อยแล้ว ผมก็เก็บเกี่ยวครับ แล้วก็กดส่ง quest นะครับ ปุ๊บ ไอ้กระต่ายมันก็จะไปส่ง quest นะฮะ แล้วนอกจากนี้นะ ผมมีตัว community นะครับ ตัว community ผมตั้งเป็น commu สำหรับคนไทยเนาะ โดย community เนี่ยชื่อว่า Thailand นะครับ เพื่อนๆสามารถหาคอมที่ชื่อว่า Thailand นะครับ แล้วก็เข้ามาจอยได้เลยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะคุยกันในนี้นะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าใครเป็นคนไทยบ้าง แล้วเราก็จะได้ add เพื่อนกัน แล้วก็ช่วยกันซื้อของนะครับ รายได้ของเราเนี่ยไม่ได้จาก quest อย่างเดียวเนาะก็คือเราก็ต้องเอามาวางขายตรงนี้ด้วย วางขายตรงนี้จะได้กำไรดีกว่าที่จะทำ quest นะครับ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยวางขายไปแล้วไม่สามารถยกเลิกได้นะครับ ในอนาคตตัวผู้พัฒนาก็จะเพิ่มฟีเจอร์ในการยกเลิกขายเหมือนกัน ผมก็รออยู่ตรงนี้ผมยกเลิกไม่ได้นะ กระต่ายผมก็กลับมาแล้วนะครับ ผมก็จะเสียไป 25% นะครับ แล้วก็ได้เหรียญกลับมา 1,000 แล้วก็จะได้ EXP ด้วยนะฮะ ทีนี้เนี่ยผมวางแผนว่าอยากจะทำไอ้เครื่องทำขนมปังฮะ เครื่องทำขนมปังตอนนี้มันราคา 12.5 HT นะ เพราะว่าผมจะทำขนมปังขายนะครับ ตัว Market เนี่ย พวกขนมปังก็ไม่มีขายนะ ขนมปังขายอยู่ที่$1เนี่ย ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะ ถ้าเกิดผมทำได้นะครับ ผมก็จะขายสัก1ขนมปังสัก100เครื่องก็น่าจะได้แล้วเนาะ ผมก็จะซื้อนะ คืนทุนเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ ก็ ขนมปังราคา$1เนาะ แล้วก็ ตัวเครื่องของผมมาหรือยัง ปุ๊บ มาแล้วนะ แล้วเราก็กลับไปดูในเกมฮะ เครื่องของเรามาแล้วนะครับ มาเร็วมาก กด Deposit นะ ใส่ password ไป กด yes ครับ โอเค แล้วเราก็เอาเครื่อง อันนี้มาวางกันฮะ นี่ เครื่องทำขนมปังของผม ใช้เวลา 58 วินาทีในการสร้างนะครับ ระหว่างรอเครื่องขนมปังครับ ผมยังอยากจะเลี้ยงไก่ด้วย เราไปซื้อดีกว่าตัวคอป ไก่เนี่ยมันก็จะต้องใช้ตัว resource เนาะ ใช้ฟาร์มนะครับ ตอนนี้เล้าไก่ถูกสุดอยู่ที่ $37 นะฮะ โอเค เนี่ยอยู่ที่ 30 กว่าดอลลาร์นะ อันอื่นก็ขึ้น อันอื่นก็ $40 เนาะ ความอยากล้วนๆฮะ คืนทุนไม่คืนทุนไม่รู้นะ โอเค ผมก็ซื้อเล้าไก่มาแล้วกัน บาย อันนี้ผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เครื่องทำขนมปังเนี่ยก็ ใช้ข้าว 3 อัน ผมก็ต้องไปซื้อข้าวมาปลูกนะฮะ ถ้าอันนี้ unlock level 2 level 4 โอเค ใช้ข้าวปลูกเนาะ ผมก็ต้องไปซื้อตัว ข้าวมานะ ข้าวเข้ามา resource นะครับ เข้ามา seed แล้วก็อันนี้มีขายอยู่ที่ 700 มาร์ค ผมซื้อสัก 30 แล้วกัน 50 ก็ได้ 50 ก็อยู่ที่ 35,000 มาร์กเนาะ ดอลลาร์กว่าๆเอง กด buy ไปเลย โอเคครับ แล้วก็เราระหว่างนี้เราก็มาเพิ่มเล้าไก่ เล้าไก่ผมอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ โอเคครับ เข้าแล้วนะ กดฝากไปให้หมดเลยครับ ทำไมมันกดค้างไม่ได้ <laughs> ช่างมัน โอเคครับ กด deposit เนาะ ใส่ password แล้วกด yes ครับ เรียบร้อย เราก็จะมา ฝากเล้าไก่ ทำไมผมไม่ได้ล่ะ อ๋อ ไม่ใช่เล้าไก่ คอกไก่ผมอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ คอกไก่ ปลูกข้างๆอันนี้แล้วกัน ปุ๊บ พื้นที่ไม่พอ โอเค เราสามารถย้ายฟาร์มได้นะ เก็บลงกล่องนะครับ เอามาปลูกตรงนี้แล้วกัน แล้วเราก็ปลูกข้าวไปครับ ทีนี้เล้าไก่ของเรา ปุ๊บ นี่ตัวเล้าไก่นะฮะ เราก็ต้องซื้อไก่มานะครับ ในเล้าเนี่ยเลี้ยงไก่ได้6ตัวนะครับ เราก็ต้องไปซื้อไก่มาฮะ ปุ๊บ ตรงนี้ไม่มี ฟาร์มนะฮะ คลิก livestock ตรงนี้นะฮะ ไก่ตัวละ 0.55 ดอลลาร์นะครับ ผมต้องการซื้อประมาณ 6 ตัว 80,000 กว่ามาร์กนะครับ ตอนนี้มาร์กผมไม่พอ ผมก็ต้องไปซื้อใหม่ฮะ ซื้อตรงนี้ครับ เข้าเว็บ MDEX นะครับ แล้วก็ copy address เหรียญมานะครับ ผมก็ซื้อเพิ่มสัก 100,000 มาร์กแล้วกันนะครับ ก็ 100,000 มาร์กก็อยู่ที่ราคา 0.04 HT นะครับ ลองแปลงเป็น USDT ดีกว่า ทีนี้มาร์กก็ตกอยู่ที่ราคาจุด 3.855 หารด้วย 100,000 นี่อันนี้เป็นราคามาร์กนะครับ ถูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเหรียญ HT แล้วกัน กด Confirm ครับ นอกจากไก่แล้วนะฮะ เราก็จะต้องไปซื้อตัว อาหารไก่อีก อาหารไก่เนี่ยราคาอยู่ที่ 0.09 เนี่ย อาหารไก่ราคาแพงอยู่นะ โอเคครับ โอเค ผมขอซื้อไก่ตัวเนาะ แล้วก็ในส่วนของอาหารไก่นะครับ 0.09 ผมลองซื้อสัก 20 แล้วกัน ผมมี 12 ตัว อ๋อ อันนี้มีแค่ 10 นะครับ การเล่นเกมคือการลงทุนฮะ เล่นเกม NFT นี่เสียตังค์เยอะกว่าไอ้ตัวเกมแผ่นอีกนะ แต่เราก็ไม่รู้ทำไมเราก็ยังซื้อกันเนาะ แล้วก็ไม่รู้จะคืนทุนตอนไหนด้วย อาหารไก่ค่อนข้างแพงนะ อันนี้ถูกหน่อยครับ อ๋อมีอยู่1อัน มีพอไหม 28,000 มาร์ค โอเค พอครับ โอเคเนาะ ตัวไก่ของเราเราก็ต้องมาฝากก่อน 6 ตัวฮะ กด yes ก็ฝาก อาหารไปด้วย เราก็นำไก่มาใส่ ปล่อยมันไป มันก็ดิ้นตายนะให้อาหารนะ โอเคครับให้อาหารเสร็จแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลานานหรือเปล่านะครับในการออกไข่ โอ้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับส่วนอันนี้ก็ใช้เวลา ยังไม่บอกนะในการอัปเกรดครับก็จะต้องใช้เบเกอรี่เนาะ อัปเกรดใช้อะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับก็รอเวลานะครับ ส่วนวีทของเราก็เริ่มใกล้แล้ว วิธีทำเบเกอรี่ครับก็คลิกไป ให้มันตรง มันทำไมทำไม่ได้ โอเคครับทีนี้ผมก็อันนั้นได้แล้วนะ ผมไม่ต้องลากมาถึงนี่นะแต่ผมต้องลากถึงแค่นี้นะฮะ แล้วมันถึงจะสร้างได้ผมก็งมอยู่ตั้งนานนะฮะโอเคครับแล้วก็อันนี้ผมก็ฝากไปเรียบร้อยแล้วปลูกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเกมเบื้องต้นนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะส่ง quest ตรงนี้ได้นะครับรอไข่ไก่กับรอขนมปังมันออกมานะครับแล้วเราก็ไปจับส่ง quest นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะมาขายตรงนี้ได้โอเคครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเกมเบื้องต้นแล้วก็ลงทุนเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูวิธีการเราจะมาคำนวณต้นทุนนะครับแล้วก็ระยะคืนทุนกันว่าเราจะต้องลงทุนเท่าไหร่แล้วก็คืนทุนในกี่วันนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากเกมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะฮะสวัสดีครับผม